ดันนะครับอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ดังจะเห็นได้ว่าเราได้มีการผลักดันทั้งในส่วนของการก่อให้เกิดองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือการก่อให้เกิดองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบตนะครับในการที่ให้พี่น้องประชาชนสามารถที่กำหนดทิศทางในการพัฒนาท้องถิ่นได้ด้วยตนเองนะครับไม่เฉพาะในเรื่องของการกระจายอำนาจในเรื่องโครงสร้างเท่านั้น แต่ว่าในเรื่องของภารกิจและงบประมาณก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับในพรบการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเนี่ยกำหนดไว้ว่านะครับจะต้องคำนึงถึงสัดส่วนของงบประมาณที่ให้ท้องถิ่น 40% นะครับของยอดที่จะต้องจัดสรรงบประมาณ แต่ปรากฏว่าที่ผ่านมานั้นก็กลับมีการเตะถ่วงจนสุดท้ายเนี่ยนะครับสิ่งที่นะครับเราได้มีการกำหนดไว้ตามเจตจำนงเดิมนั้นก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้นะครับแน่นอนที่สุดว่าหัวใจสำคัญของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเนี่ยต้องให้ท้องถิ่นได้ตัดสินใจอนาคตของตนเอง ผมเห็นด้วยครับและสนับสนุนให้จังหวัดใหญ่ที่มีความพร้อมนะครับอย่างจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับจำเป็นต้องมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด แต่รูปแบบเราอาจจะต้องมีการมาพูดคุยกันครับมีการมากำหนดทิศทางร่วมกันว่าจะขยายในส่วนของบริบทของความเป็นเมืองนะครับเป็นมหานครเชียงใหม่ดีไหมเนื่องจากปัญหาเมืองตอนนี้มันเชื่อมโยงกันหมดและเทศบาลตำบลอปทที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยแย่งกันทำงานวุ่นวายกันไปหมดนะครับผมเองเคยเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ผมรู้ปัญหานี้ดีครับว่ามันมีปัญหาหลายอย่างที่ซับซ้อนเกี่ยวกับพื้นที่ในเขตเมืองเชียงใหม่นะครับจำเป็นต้องมีมหานครเชียงใหม่เกิดขึ้นหรือไม่ขณะเดียวกันตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วด้วยควรจะมาจากคนของประชาชนไหมเพราะว่าที่ผ่านมาสถานการณ์โควิดเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าหลายๆสถานการณ์ตัดสินใจล่าช้ามากโดยเฉพาะการที่ควรจะกำหนดเขตภัยพิบัติฉุกเฉินเหมือนกับสถานการณ์โควิดก็ไม่ได้มีการดำเนินการทำให้มีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นด้วยกับการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ